ต้องทำยังไง ถึงจะได้แบบนี้สักเครื่อง
ชัวร์เลย สานะสาเราอุตส่าห์ไว้ใจไม่น่าขโมยของน้องเลย สาหยุดก่อน
มีอะไรคะพี่
สาเอามือถือน้องไปใช่ไหมทำไมทำแบบนี้อ่ะ
ใช่พี่ทำไมอยากได้ไม่หาเก็บตังค์ซื้อเองอะมาเอาของหนูไปทำไม ตัวนี้ Baby ที สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่งได้มาใหม่ น่ารักมากเลยอะ ช่วงนี้เรียนเยอะมากเลยอะ ไม่ค่อยมีเวลามาจัดโต๊ะเลย ทำไมโต๊ะเรามันรกแบบนี้เนี่ย จัดแค่นี้แหละพอละ ลงไปหาแม่ดีกว่า
ฮัลโหล อ๋อสา อ๋อวันนี้พี่ว่าง พี่ไม่ได้ไปไหน ได้ได้เดี๋ยวเจอกันจ้า สามาหาก็ดีเหมือนกันจะได้มีเพื่อนคุย อ้าวฟิลทำไมวันนี้ลงมาช้าจังอะลูก
หนูเก็บห้องอยู่อะแม่ ช่วงเนี้ยหนูกลับบ้านมืดก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเก็บห้อง
ดีแล้วแม่จะได้ไม่ต้องขึ้นไปทำให้ฟิลวันนี้พี่สาจะไปหาเราที่บ้านนะลูก
ค่ะแม่ ไม่ได้เจอพี่เขานานแล้วเหรอแม่ ล่าสุดก็เกือบสามเดือนที่แล้วที่เพิ่งเจออะ
นั่นสิสงสัยงานยุ่งก็เลยหายไปเลย
นั่นสิแม่ โอ้แม่
อะไร
นี่ก็สายแล้วนะ หนูหิวอะมีอะไรกินบ้างอะ
กินขนมก่อนไหมล่ะ
ก็ได้แม่
อ้าวสาเข้าบ้านก่อนสิ
สวัสดีค่ะพี่
จ้า หายไปนานเลยนะเราอ่ะ
ช่วงนี้งานยุ่งมากเลยอะพี่เลยไม่ว่างอะ
ไปสาเข้าบ้านก่อน อ่ะสาเข้ามานั่งก่อน
ค่ะ พี่สาวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยไม่เจอนานโตเป็นสาวค่ะเนี่ย
ใช่โตไวมากกินเก่งด้วยเนี่ยโตกว่าพี่แล้ว
แม่ก็พูดไปหนูกินทีละนิดเองแต่ว่ากินบ่อยหน่อย
ฟิลก็พูดไปเรื่อย
เออพี่เดือนแล้วน้องฟิล์มอะไปไหน
ก็ฟิล์มอ่ะเรียนจบแล้วแล้วเขาก็ทำงานเลย
เรียนจบแล้วโหไวมากเลยนะเนี่ยครั้งก่อนมายังปีสี่อยู่เลยตอนเนี้ยทำงานซะแล้ว
ใช่เขาเรียนจบแล้วอยากทำงานเลยเลยขอพี่อะไปอยู่คอนโดใกล้ที่ทำงานเขา
อือหือ น้องเก่งเนาะเรียนจบได้ทำงานเลยอะ
ใช่แล้วตอนเนี้ยนะพี่ก็อยู่กับฟิลอะแค่สองคนเอง
ค่ะพี่ เออฟิลเนี่ยพี่ซื้อขนมมาฝากด้วยกินกัน โอ้ฟิลตอนนี้ฟิลเรียนมอะไรแล้วอะ
มสี่แล้วค่ะพี่
อืมแล้วถ้าจบมหกล่ะคิดหรือยังว่าจะต่อมหาลัยที่ไหน
ยังไม่ได้คิดเลยพี่สาหนูแค่ดูดูไว้อะว่าจะไปโอเ n นเฮาส์
ดีแล้วค่อยๆดูไปนะ
สาคุยกับน้องไปก่อนนะพอดีพี่มีธุระที่ปากซอยพี่ไปแป๊บเดียว
อ๋อได้ค่ะพี่เดือน
ฟิลคุยกับพี่สาก่อนนะลูก
ค่ะแม่ งานนี้ดีกว่าพี่สา
แกะเลย
อันเนี้ยอร่อยมากเลยนะ เห็นเขาว่ามันดังมากเลยอ่ะเนี่ยพี่ก็ไปซื้อมากินบ้าง ลองชิมดู
อร่อยจริงด้วยอะพี่
เนาะพี่ก็ว่าอร่อย อืม กินเยอะๆกินเยอะๆโหฟิล ใช้ ไอโฟน สิบหกก็เหรอ
ใช่พี่แม่อะซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดใช้ดีมากเลยนะแล้วพี่อะใช้โทรศัพท์รุ่นไหนอยู่
อืม เนี่ยของพี่ใช้อันเนี้ย เฮ้ย อยากซื้อใหม่นะแต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเงินน่ะ
โหพี่รุ่นเนี้ยเขาไม่ใช้กันแล้วนะมันเก่าแล้ว
อืมพี่ก็อยากได้เครื่องใหม่บ้างแหละ ไหนดู ไอโฟน สิบหก ของฟิวหน่อยสิ
นี่พี่สายหนูให้ดูตรงกล้อง กล้องอะเขาปรับสีตรงนี้ได้ด้วยนะดู
อืม
นี่ปรับตรงนี้ได้เลย
วิ ของพี่ไม่มีอ่ะอันเนี้ย
พี่สาลองปรับสีตรงนี้ดูลองเลื่อนเลื่อนเลื่อนดูมันปรับได้ตามโทนที่ต้องการเลย
โหอุ้ยหน้าสว่างขึ้นมาเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะมัน นี่มันจะปรับนู่นปรับนี่ได้
อุ้ย อุ้ยทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ใช่
ของพี่ทำไม่ได้เลยอ่ะอืม
รุ่นเนี้ยดีจริงบอกเลยนะว่าถ่ายรูปสวยมากแล้วหนูก็ไปซื้ออันนี้มาด้วย
อืม
Sonny Angel แพงมากเลยนะตัวเนี้ย
หูยพี่เห็นดาราใช้กันเยอะเลยอ่ะ
ใช่ตัวนี้ตัวที่พี่ลิซ่าแบล็คพิงใช้เลยนะ
เลิศนะอืม อืมดีมากเลยอ่ะน่าใช้อ่ะฟิลพี่อ่ะอยากได้เลย
งั้นพี่ก็ลองเล่นไปก่อนละกันเดี๋ยวหนูว่าจะขึ้นไปเอา iPad ข้างบนหนูว่าต้องทำงานส่งครู
อืมอืมอืมโอเคโอเค
งั้นเดี๋ยวหนูมานะ
ค่ะ อืม ทำยังไงถึงจะได้เนี่ย อืม
เป็นไงบ้างพี่ใช้ดีไหม
โหยใช้ดีมาก กล้องสวยมาก ชอบสุด
งั้นพี่ก็ลองเล่นไปก่อนนะอย่าหนูมาทำการบ้านก่อน
ๆอืมอืมอืมตรงนี้กดยังไงหรอ
นี่กดค้างไปเลย
กลับมาแล้วจ้า ว่าแต่เที่ยงนี้กินอะไรกันดี
กินอะไรก็ได้พี่ พี่อะทำอะไรก็อร่อย หนูว่ากินได้ทุกอย่างแหละ
แล้วฟิลล่ะจะกินอะไรลูก
แล้วแต่แม่เลยค่ะ
งั้นแม่ไปทำข้าวก่อนนะ เสร็จแล้วจะเรียก
แม่รุ่นนี้ใช้ดีจริงๆเลย ต้องทำยังไงถึงจะได้แบบนี้สักเครื่อง ฮัลโหลค่ะพี่ ฮะ แอมท้องเสียเหรอ ให้หนูไปเข้าเวรแทน ต้องไปเลยเหรอพี่ อ่าโอเคได้ค่ะได้ค่ะ พี่เดือนสาต้องกลับแล้วว่ะ คือพอดีต้องไปเข้าเวรแทนเพื่อนอะ
ทำไมไม่กินข้าวก่อนค่อยไป
ต้องรีบไปจริงๆพี่ กว่าจะถึงที่ทำงานอะกลัวรถติด ไว้รอบหน้าแล้วกันนะพี่
ได้ได้ไว้มาอีกนะ มาแป๊บเดียวก็กลับละงั้นรีบไปเหอะเดี๋ยวสายไป
ค่ะพี่เดือนไว้วันหลังสามาหาใหม่นะคะ
ได้จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้องฟิว เดี๋ยวพี่สากลับก่อนนะ มีงานด่วนอะ
ได้พี่งั้นเดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาใหม่นะ
โอเคเจอกันนะ
สวัสดีค่ะอันนี้ทำยังไงอ่ะโทรถามเพื่อนดีกว่าเอ้าโทรศัพท์หายไปไหนอ่ะตัวก็ไม่มีตัวขนมก็ไม่มีแล้วโทรศัพท์จะไปอยู่ไหนอ่ะ
หาอะไรอะฟิล
หามือถือแม่หนูวางไว้ไหนไม่รู้ว่าแล้วหนูหาไม่เจอ
ฟิลวางไว้ตรงไหน
ล่าสุด หนูให้พี่สายืมเล่นนะแม่ ตัวพี่เขายังไม่ได้คืนหนูเลยอ่ะ
ใช่เหรอ แต่พี่เขาอะกลับไปแล้วนะ
ก่อนหน้านี้หนูให้พี่เขาลองใช้อะแม่แล้วพี่เขาก็ยังไม่ได้คืนหนูเลย
หาดีแล้วนะฟิล
หาดีแล้วแม่แต่ไม่เจออะ หรือว่าพี่สาวไป เห็นก่อนหน้านี้เขาบอกอยากได้
แน่ใจนะฟิล ใช้โทรศัพท์แม่อะโทรหาหรือยัง
ยังไม่ได้ลองโทรเลยแม่
งั้นโทรเลย อาจอยู่ในบ้านเราก็ได้ อ่ะ เอาเครื่องแม่โทร
โทรติดนะแม่ แต่ไม่มีคนรับอ่ะ
ชัวร์เลย สานะสา เราอุตส่าห์ไว้ใจ ไม่น่าขโมยของน้องเลย
สงสัยพี่เขาอยากได้มากๆแน่เลยอ่ะแม่ ก็เลยรีบกลับเนี่ย
นั่นสิ สนิทกันด้วย ไม่น่าทำแบบนี้เลย
ไปตามพี่เขากันดีไหมแม่ เพิ่งออกได้แป๊บเดียวเอง น่าจะไปได้ไม่ไกล
ไปสิฟิลไป สานี่แย่จริงๆเลย
แม่นั่นไงพี่สาวอยู่นั่นไง
สาหยุดก่อน
มีอะไรคะพี่
สา เอามือถือน้องไปใช่ไหม ทำไมทำแบบนี้อ่ะ
ใช่พี่ทำไมอยากได้ไม่หาเก็บตังค์ซื้อเองอะมาเอาของหนูไปทำไม
มือถืออะไรอ่ะ งง
ก็ ไอโฟน สิบหก หนูหายอะพี่
มือถือหาย หายได้ไงอ่ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพี่
ไม่เกี่ยวได้ไง
ถ้าพี่ไม่ได้เอาไปแล้วใครจะเอาไปอะ
เฮ้ย เข้าใจผิดกันไปแล้ว พี่ไม่ได้เอาไปจริงๆ พี่วางไว้ที่โซฟา หากันดีหรือยังล่ะ
หาดีแล้วพี่โทรติดแต่ไม่มีคนรับพี่สาคือหนูมาเถอะหนูต้องใช้
สาคือน้องไว้เถอะ ไม่ควรทำแบบนี้เลย
พี่เดือนน้องฟิว สาไม่ได้เอาไปจริงๆนะ จะลองค้นตัวก็ได้ สาวางไว้ที่โซฟาจริงๆ
ให้พี่ค้นใช่ไหม ได้ ฟิลไม่มีอ่ะ เอางี้ สาไปที่บ้านพี่ก่อน ไปช่วยพี่หาหน่อย
ได้พี่ แต่หนูไม่ได้เอาไปจริงๆนะ สาบานได้
ไปไปไปหาใหม่ ไปฟิลขึ้นรถ มามาขึ้นมาก่อนเลย สาแน่ใจนะ ว่าวางไว้แล้วเนี่ย
สาแน่ใจสิพี่ก็วางไว้ที่โซฟา
แล้วทำไมพี่สาไม่คืนหนูกับมืออะจะเอาไปวางไว้ที่โซฟาทำไมอะ
ก็พี่รีบ
เออ ไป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  ไหนสาวางไว้ตรงไหน
ก็วางไว้ตรงนี้อะพี่โซฟาแถวๆนี้แหละ
ถ้าวางไว้ก็ต้องเห็นสิ
หาดีหรือยัง พี่วางไว้ตรงนี้จริงๆนะ
ฟิลหาดีแล้วนะลูก ไม่ใช่หยิบไปวางไว้ที่อื่นแล้วลืมนะลูก
หาดีแล้วแม่แต่หนูหาไม่เจออะ
งั้นลองโทรใหม่ดูสิพี่
โทรก็ติดนะแต่ทำไมไม่มีคนรับเลยอ่ะ
หายไปได้ยังไง
อืม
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 หายไปได้ยังไง
อ้าว โทรศัพท์ตกอยู่ตรงนี้เองอะ
เอ้าฟิล ดูสิเข้าใจพี่สาผิดนึกว่าพี่สาเอาไปทำไมไม่หาดีๆก่อนเนี่ย
หนูหาดีแล้วแม่แต่หนูไม่คิดว่ามันจะตกอยู่ในร่องนี้อ่ะพี่สาหนูขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรฟิลพี่อะเข้าใจ หาเจออะก็ดีแล้ว
สาพี่ขอโทษนะที่เข้าใจผิดอ่ะนึกว่าสาเอามือถือน้องไปพี่ขอโทษจริง
ไม่เป็นไรพี่
ๆว่าแต่ตอนโทรทำไมไม่มีเสียงอะลูก
หนูน่าจะปิดเสียงไว้อะแม่
โหฟิล
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วสาขอตัวไปทำงานก่อนนะเนี่ยสายแล้ว
งั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งนะสา
ขอบคุณค่ะพี่เดือน ฟิลที่หลังอะหาดีๆก่อนนะก่อนจะโทษคนอื่นอะ
ค่ะพี่
ไปสายพี่ไปส่ง
ค่ะพี่เดือน
ไม่น่าเลยเราก่อนที่จะโทษใครอ่ะเราควรเช็คให้ดีๆก่อนก่อนที่จะไปโทษคนอื่น ไปทำการบ้านเราต่อดีกว่า